สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อให้จบลายพัดลายแรกกันนะคะ ก็ถักวนไปอย่าลืมนะว่าตรงมุมเนี่ยก้อยถักหลักสูงนะ เอามาชนกันเนี่ยค่ะ พัดชนพัดเนี่ยก้อยถักหลักสูง เพราะตรงมุมนะคะ ตรงมุมนะ ตรงมุมนะจ๊ะ แล้วตรงนี้เป็นโซ่7นะคะ โซ่7โซ่7ตรงนี้ก็โซ่7ตรงนี้ก็โซ่7นะ ทำไมต้องโซ่7ล่ะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โซ่5ได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่าอยากให้ถักโซ่7ไง <laughs> ฉะนั้นอันนี้ก็จบแถวแล้วนะ จบแถวแล้วนะคะ รวบแล้วก็1 2 3แล้ว อันนี้เราจะรวบ3หลักแล้วโอเค ขึ้นแค่โซ่2ก็พอ แล้วก็มาลงรวบในหลักที่2ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวตอนจบค่อยลงในหลักตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5นะคะ ลองดูนี่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ อันนี้ค่ะ เนี่ยมันจะรวบ3หลัก1 2 3เนี่ยรวบไปเลย ปลด2ก็ ปลด2แล้วก็ ปลด2แล้วเรียบร้อย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ1 2 3เนี่ย แล้วก็ปลด1 2 3 4 5ค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็ลงในโซ่5นะคะ มันไปไหนไม่ได้ มันต้องลงในโซ่5 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็มาลงตัวนี้ รวบ3หลัก1 2 3อันนี้เสียงก็แก๊กๆก็คือเวลาก้อยดึงได้จากแกนไหมนะ1 2 3 4 5วนไปนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่มุมจ้า ถักวนไปเลย มาต่อกันนะคะ ตรงมุมนะจ๊ะ ตรงมุมเห็นไหม อันนี้ก้อยรวบลายตรงนี้ปกตินะคะ ลายที่ก่อนที่จะถึงมุมตรงนี้ คุณก็รวบไปนั่นแหละ แล้วก็ลงโซ่5โซ่5โซ่5แล้วก็โซ่5ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ตรงโซ่7นะลงไป1 2 3 4 5ลงไป ลงตรงนี้ก่อนนะคะ ครับ1 2 3 4เห็นไหม ปุ๊บอันนี้ได้มา4แล้ว1 2 3 4ตรงนี้ โซ่5 1 2 3 4 5แล้วจะมีโซ่5กี่ห่วงเนี่ยนับให้ดู จากลายก่อนจะถึงมุมตรงนี้นะ1 2 3 4 5มีโซ่5ทั้งหมด5ห่วงนะคะ เห็นไหม1 2 3 4 5แล้วระหว่างลายตรงลายตรงนี้มีกี่ห่วงมีแค่4ห่วงค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4เฉพาะตรงมุมจะต้องมี5ห่วง1 2 3 4 5ตรงนี้ แล้วเราก็ วกกลับมาลง2หลักนี้นะคะ2หลักเหรอ ไม่ใช่4หลักค่ะ2หลักตรงนี้ แล้วก็2หลักตรงนี้ ให้มันได้4นี่ มุมนะคะมุมนะ สะบัด แล้ว ข้ามไปตรงนู้นก็ใช้5ห่วงเหมือนกัน1 2 3 4 5ลงตรงนี้ก่อน แล้วก็โซ่5ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้ คือถ้าตรงนี้ถ้าขวามือตรงนี้เรามันมี5ซ้ายก็ต้องมี5นะคะ1 2 3 4 5ลงตรงนี้ค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4ได้มาละต่อไป5ตรงนี้ แล้วตรงนี้รวบ3หลัก2นะ3รวบ1 2 3 4 5เฉพาะตรงมุมด้านข้างมุมเนี่ยซ้ายขวา ถ้าถักตามก้อยมาก็จะไม่มีปัญหานะ1 2 3 4 5เพราะก้อยจะย้ำตรงมุมให้ดูตลอด ครับเนี่ยเห็นไหมมุมละ โซ่5อีกครั้งหนึ่งนะลงตรงนี้ก่อนลงตรงโซ่7นั่นนะคะ นับดูก็ได้1 2 3 4แล้วเราก็โซ่5อีกครั้งหนึ่ง ผ่านหัวเข็มมาลง2หลักตรงนี้2หลักตรงนี้ วนไป แอป นะคะ นี่จากนั้นก็ โซ่5อีก5ห่วง1 2 3 4 5ค่ะ ลงด้านข้างนี้ก่อน แล้วก็1 2 3 4 5ลงตรงนี้1 2 3 4 5ลงให้ได้5ห่วงอย่างที่บอกนะคะ1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นับดูก็ได้1 2 3 4 5แล้วตรงนี้คือรวบ3หลัก ช่วงลายปกตินะคะไม่ใช่หลักสูง ครับ1 2อันนี้ก็ ถักวนไปนะคะ ปกติค่ะ มุมก็คือถักเหมือนกันซ้ายขวานี่แหละถักวนไปเลยจ้า อ้าวมาชนที่มุมอีกรอบนึงนะคะอย่าลืม5ห่วงนะคะ ลายสุดท้ายตรงนี้ นี่มุมอยู่นี่ ก็ตรงโซ่7ค่ะเราจะลงซ้ำโซ่5 2ครั้งไง เนี่ยก่อนที่คุณจะถักรวบอะ นับดู1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะลง2ตรงนี้ ลงในหลัก นี่ได้5แล้วเอ๊บสะบัด โซ่7ไม่ใช่ อะไรนะโซ่5 1 2 3 4 5โซ่5ให้ได้5ห่วงก่อน1 2 3 4 5ซ้ำเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็1 2ดึงได้ค่ะ3 4 5 1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ ครับ5ยัง1 2 3 4แล้วก็5เลย แล้วก็มารวบหลักปกติตรงนี้ นะ วนไป1 2 3 4 5 5แล้วก็ ลงตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงมุมตรงนี้ในคลิปสีแดงนะก็ไม่รู้ว่าก้อยลงไงนะ ถึงตอนนั้นถ้าเพื่อนจะจบลายพัดก็วกกลับมาดูด้านล่างทีว่าเพื่อน จบแถวนี้ยังไงนะคะก็ถักเหมือนกันก็ได้นะ ก้อยก็จำไม่ได้นะ มันเป็นคลิปซ่อมนะบางทีนะ1 2 3 4 5ลงตรงนี้ก่อนแล้วก็โซ่5อีกครั้งนึงค่ะ1 2 3 4 5ลงตรงนี้นะ ต้องให้ได้5ห่วงนะคะ ครับ เนี่ยนับดู1 2 3 4 5ตรงนี้น่ะเอาลงหลักตรงนี้ก่อนจะเชื่อมอีก2หลักที่มีอยู่น่ะ เนี่ยค่ะ ครับ เรียบร้อยนับดูเลย1 2 3 4 5ได้มาแล้ว1 2 3 4 5เห็นไหม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ไง ต่อไปตรงนี้นะ ให้คุณ ให้จุดเริ่มต้นร่นเข้ามานิดนึงก็ได้ ให้มาอยู่เนี่ยค่ะ2แล้วก็ลงเข้าไป อย่างนี้ วับเลย แล้วคุณก็วนโซ่5ไป โซ่5นะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ค่ะ วนไป ครับ โซ่ห้าโซ่ห้าวนไปนะคะลงไปเลย เดี๋ยวไปเจอที่มุมค่ะเดี๋ยวไปเจอที่มุมนะวนไปเลยจ้ะ ต่อนะคะตรงมุมเนี่ยก้อยวนโซ่ห้ามายิงยาวเลยนะคะไม่ได้มี ตรงไหนที่จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปนะคะก็คือยิงยาวโซ่ห้าไปเลยพอมาถึงตรงมุมตรงนี้นะ นี่ค่ะ ตัวสี่หลักของเราเนี่ยก็จะลง นะแล้วก็ คือวนโซ่5ไปนะคะ มันมีกี่โซ่ให้ลงก็ลงเข้าไปลงซ้ำไป วนไปเรื่อยๆ เนี่ยตรงนี้ปุ๊บ โซ่5พันเข็ม2ครั้งแล้วก็เนี่ยค่ะ2หลักตรงกลางนี่นะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ก็คือโซ่5อย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้เพิ่มเติมตรงไหนนะ ลงตรงนี้ ตรงมุม อันนี้ก็ถักโซ่5ยาวไปเลยค่ะจนจบแถวเลยนะคะ ถักวนไปเลยจ้ะ ก็มาถึงตรงนี้วนโซ่5จบแถวให้เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปกับ สีแดง นะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจ จะถักตามหรือว่าอยากจะติดตามชมนะคะให้เข้าไปกดไลค์เพจ ถักเสื้อโครเชต์กับมาดามก้อยนะคะก็จะ ทำในเพจของก้อยนะคะตัวไลฟ์สดนะก็คือให้ไปติดตามในเพจของก้อยนะคะ เพจชื่อถักเสื้อโครเชต์กับมาดามก้อยนะคะส่วนในคลิปที่เพื่อนจะถักตาม ต่อจากแถวนี้ก็คือสีแดงนะคะก็คือสีแดงนะ สีแดงตัวนี้นะคะก็ไปถักตาม ได้เลยนะคะว่าถักยังไงนะอันนี้ก็ ลืมไปว่าเอาเราใส่สีแดงไว้อยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยจะถอดให้ดู เนี่ยค่ะต่อจากคลิปนี้นะคะก็คือไปถักตามสีแดงกันนะ ต่อจากคลิปนี้ก็คือให้ไปถักตามตัวสีแดงกันนะคะจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับสีน้ำเงินนะคะให้ถ้าใครจะติดตามร่วมถักไปกับก้อยนะคะก้อยก็จะทำคลิป ไลฟ์สดพาถักในเพจของก้อยนะคะชื่อเพจนะคะ ถักเสื้อโครเชต์กับมาดามก้อย นะคะ เท่านั้นเองแต่บอกก่อนว่าสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะถักเหมือนกันนะคะขึ้นจำนวนลายเท่ากันก็คือวิธีถักก็เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแรกของสีนี้ว่า เป็นคลิปทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขคลิปเดิมนะคะเพื่อแก้ไขคลิปเดิมฉะนั้นก็คือ เพื่อจะมีคำถามอ้าวแล้วทำไมไม่ถักต่อไม่ทำคลิปไปเลยนะคะก็ไม่ทำแล้วค่ะเพราะว่าทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการถักขึ้นลายในแถวต่อไปทำคลิปไปแล้วก็จะไม่ทำซ้ำนะเพราะว่า มันทำให้เสียเวลานะคะงานเราก็จะไม่เดินด้วยตัวนี้เราก็จะไปถักต่อในเพจของเราเองสนใจก็ไปกดติดตามกดถูกใจเพจไว้แล้วก็รอติดตามกันในเพจนั้นได้กับสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ในคลิปต่อจากนี้ต่อจากคลิปนี้ก็คือจะเป็นสีแดงนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ